วันนี้สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อจ้าเด้อข้างหน้าข้างหลังโอ้งามหลายงัวสุดนี่พี่น้องเอ้ยสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้พ้อกับคุณพ่อประภาสอีกแล้วได้งัวงามมาโคมสามเลยจ้าบัดนี้ สิพาไปหา คุณพ่อประภาสเบิ่งสวัสดีจ้าคุณพ่อประภาส
สวัสดีครับ
จ้าโอ้ยได้งัวงามมาอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
เออเอามาอีก
โคมสามเลยเป็นบ่บัดนี้
ตัวเลย
โอ้ บะมันลูกผสมบ่
ลูกผสม
คักเนาะลูกเพิ่นแม่ ลูกเอแม่เพิ่นมีจากลูกนี่ทั้งหมดนี่สรุปแล้วนี่
เนี่ยสามสามแล้ว
สามมันบ่ เออเป็นได้ลูกสามแล้วนะเพิ่นยังอ่อนอยู่เนาะผู้แม่นี่เนาะยังเบิ่งดีอยู่เนาะ แม่เพิ่นนี่มีตำหนิหยังบ่นี่จ้ะ
ตอนนี้บ่เขาขึ้นเขาลงนะ
โอ้เขาขึ้นเขาลง ห้องห้องไม่หลายปานใดอันสุดโคมสามนี่
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกนะจ้ะเนาะ
อืม อืม
ตำหนิเฮานี่มีแต่อัน
นี่นะเดี๋ยว
จ้าเห็นว่าสังเกตเขาเพิ่นนะจ้าเห็นอยู่ดอกนะ
แต่ว่าให้ลูกดีที่สุดในโลก
ให้ลูกดีแม่นอยู่ดอกเพิ่นต่อต่อกันเลยนี่
เบิ่งรถลูก
อืม อัน ตำหนิเฮานี่นมเนมได้ดีบ่
โอ้ยนมดีปานยัง
ดีปัญญังแม่นบ่บ่มีขาถกขาถอนเนาะ
บ่มีขาถกบ่มีขาถอนบ่มีหางดอกบ่มีหางคด
อืม บ่มีหางดอกบ่มีหางคดบ่จ้าอืมนม อันขาถกขาถอนบ่มี อ่าสุดท้ายเบิ่งขาเบิ่งแข้งเป็นลูกนี่เป็นลูกของบามันเบิดเนาะจ้ะเนาะ
ลูกของบามันเบิด
อืม อันโต ตัวลูกเพิ่นตัวใหญ่นี่
ตัวนี้
ตัวแม่บ่
ตัวแม่โอ้ยสูงอาดลาดยาวอาดลาดหัวหัวหลุนพร้อม
หัวหลุนอีกต่างหากที่ตัวน้อยเด้ตัว
ตัวน้อยของบามันของ ลูกของหมอเต้
ลูกบามันคือกันแม่นบ่จ้า
เออ
อืมเป็นตัวผู้บ่ตัวน้อยนี่
ผู้
แต่ว่าตัวใหญ่เพิ่นนี่เป็นนั่น
ตัวน้อยบา
ตัวแม่ เอองามครับพี่น้องเอ้ย
เลือดก้อย
อืมเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกประสานคุณพ่อประภาสว่าผู้ใดมักโทรมาหาคุณพ่อประภาสเด้อบ้านทุ่งพัฒนาอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี อันตัวน้อยดีได้มีตำหนิหยังบ่
ตัวน้อยแห้งงามบ่มีหยังตำนี้เลยหาวปุ้งปึ้ง
ตัวน้อยนี่แห้งบ่มีตำหนิเลยแม่นบ่อันตัวกลางนี่ลูกลูกผู้ใหญ่เพิ่นนี่
สองก็สิพ่อเดือน
ลูกผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหม่มีตำหนิหยังบ่
บ่มีหยังตำนี้บ่มีตำนี้ว่ามันงามโพด
เออตำหนิว่างามโพดว่าซั่นตัวน้อยแห้งแลนกุนๆแม่นบ่โอ้ยงามหลายพี่น้องไทยยังมือแรงนี่
ตัวน้อยนี่ วันที่สิบสองเขาสิครบเดือน
เจ็ดสิบหกได้จ้าต่อรองได้บ่ราคานี่คุณพ่อ
ได้เล็กน้อย
ได้นิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
ได้หลายเว้าบางอยากได้รถได้ก็ได้อยู่ดอก
เพิ่นอยากตื่นเฮา
บ่ได้ ทำได้คำนั้นดอก
เออก็สิได้อยู่นิดหน่อยเพราะได้ค่ารถค่าลาว่าซั่นคุณพ่อว่า เบิ่งขาแข้งเพิ่นพี่น้องโคมสามเพิ่นเด้อบาดนี้เพิ่นน่ะ
ตัวน้อยนี่คันสามเดือนนี่ค่อยมาเบิ่งเด้อคันบ่ทันมีผู้ซื้อ
อันโตโตโตอันนั้นใหญ่เพิ่นนี่ลูกผู้ใหญ่เพิ่นจักเดือนแล้ว
ผู้ใหญ่เพิ่นก็สิบ่เป็นปีแล้วบ่
แปดปีละติ ผู้น้อยเด้
ผู้น้อยนี่ อ่าได้ยี่สิบเก้ามื้อ
ยี่สิบเก้ามือเนาะผู้น้อยนี่เนาะ
โอ้ยยี่ ยี่สิบ แปดมื้อ
อืมยังบ่ทันได้พอเดือนตัวนี่
วันพอเดือน
เอ
แปดมื้อ
อ
อีกสามมื้อนะค่อยสิพอเดือน
คุณพ่อประภาสบ้านทุ่งพัฒนาอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีจ้าห้องไว้เจ็ดสิบหกจ้าราคานี่ต่อรองเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ได้อยู่หั่นละ
จ้า ไอเบอร์โทรเขาเบอร์หยังเหรอคุณพ่อเหรอ
ศูนย์แปดศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์แปด
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี
เก้าห้า
่ อ่าอันไหนอีกก็
เก้าห้า
เก้าห้า วันนี้สิไทยให้พี่น้องเบิ่งคักๆได้อจ้ะเด้อข้างหน้าข้างหลัง โอ้งามหลายงัวสุดนี่พี่น้องเอ้ยเจ็ดสิบหกผู้แม่เพิ่นหันเพิ่นว่าบ่มีตำหนิหยังว่าซั่นขาโทขาถอนก็บ่มีมีแต่เขาเพิ่นละเขาขึ้นเขาลงว่าซั่นเพิ่นว่า ขาแข็งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อจ้า อันนี้ผู้ลูก เป็นลูกของบามันพ่อเพิ่นเป็นของบามันเบิด ลูกผสมบามันเด้อจ้าเด้อ เอาคุณพ่อจุงย่างดูปะนี่เฮาเว้ามันก็บ่คักคือจุงย่าง สิเบิ่งขาว่ามีขาถกขาถอนบ่ งามหลายผู้ลูกเพิ่นก็ได้พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งเอาเด้อจ้า เอาบ่มีดอก เดี๋ยวสิถ่ายหางให้เบิ่งบัดนี้ นี่แหละจ้าที่ว่าเขาเพิ่น เขาเพิ่นอยากแลยังสิละ แต่ว่าให้ลูกดีคักว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้ลูกเพิ่นงามงามพี่น้องเอ้ยลูกตัวนี้ตัวแม่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะผู้แม่เพิ่นจ้ะ ไปใกล้แน่เพิ่นก็อยากย่างหนีพี่น้องอันดับผู้แม่เพิ่นห่างเหิง ผู้ลูกเพิ่นแห่งงามพี่น้องเอ้ยเจ็ดสิบหก แล้วแต่พี่น้องพิจารณาเอาเด้อจ้ะเด้อทายใกล้แน่เพิ่นก็ย่างหนีว่าสิทายทั้งก้นทั้งหยังให้พี่น้องเมือง งัวนี่สูงประมาณเท่าใดฮือลืมถาม
ไม่ว่าบ่ได้วัดเบิ่ง
บ่ได้วัดแต่ว่าอยู่ประมาณเท่าใดฮือ
ว่า สามสิบห้าอยู่หวะขึ้นอยู่หวะ
สามสิบห้าบวกอยู่เนาะ อันแม่กับลูกนี่ซ้ำกันนี่เนาะผู้ผู้นั่นเนาะ
ลูกจากสูงกว่าอยู่นะ
ลูกอยากสูงกันแม่บ่อืมลูกนี่สามสิบห้าบวกได้อยู่ติ
ใช่ลูก
เอ
มาเทียบเบิ่งแล้วลูกจากสูงกว่า
อ ลูกอยากสูงกันแม่อยู่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยจังใดกะโทรมาเด้อจ้างามคักงัวสุดนี่ ตำนี้เพิ่นก็สิมีแต่เขาเพิ่นหันละ ตามที่เพิ่นว่าขาถกขาถอนบ่มีนมงามโพดเด้อพี่น้องเอ้อ จังตาพี่น้องเห็นหันละเจ็ดสิบหกมักกะโทรมาหาคุณพ่อประภาสเบอร์โทรเดี๋ยวก็สิติดไว้ให้ใต้คลิปเด้อจ้าเด้อ จังใดค่อยๆพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า